ช่วงปลายปี 2567 ที่ผ่านมานะคะ คือวันที่ 28 ธันวาคม 2567 แม่มะลิซ้อนก็ได้เดินทางไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
ก็ถึงบ้านลูกสะใภ้แล้วค่ะ ที่บ้านเป้าป่าแสดอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะคะ แล้วก็พอมาถึงนะคะ ประมาณ5 โมงเย็นอากาศเย็นอากาศหนาวมากเลยค่ะ
ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยลูกชายบอกว่าออกมาเข้าห้องน้ำดูอุณหภูมิอ่ะ 11 องศาค่ะ ตอนเช้านะคะ 14 องศา
แม่มะลิซ้อนตื่นขึ้นมาถามลูกชายว่ามันกี่องศาเนี่ยทำไมมันถึงหนาวจังเลยเพราะอยู่โคราชอยู่กรุงเทพเนี่ยอากาศร้อนนะคะ แต่มาที่ อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยโหอากาศเย็นหนาวเย็นมากเลยค่ะ จน ไอ้พ่อแม่ของลูกสะใภ้บอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยบางปีเนี่ยชาวบ้านเขาดาวไม่ไหวนะคะ ต้องเข้าบ้านห้องใครห้องมันขนาดกินเลี้ยงกันนะตอนกลางคืนก็สู้อากาศหนาวไม่ไหวค่ะ